เอ๊อยู่กับ bigFANs ครับ เทปนี้เป็นเทปที่ 2 แล้วนะ ที่เรามาเทปแรกจะเป็นหวานๆนิดนึงนะครับ เราอยู่กับแฟนของ NCT ทุกคนอาจจะรู้จักใช่ไหม NCT
ใครคือใคร
โอ้โห ตาเปล่ากันเลย แล้ววันนี้
จางเลยจางเลย
เราอยู่กับ bigFANs ของลิเวอร์พูลผู้ชายล้วนมันก็จะแห้งๆนิดนึงนะครับวันนี้ง่าย ๆ เลยเดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อนนะครับ คนแรกพี่เอฟแฟนลิเวอร์พูลแล้วก็พี่นัทนะครับ แฟนลิเวอร์พูลแล้วก็นี่ก็แฟนเชลซีครับ มันอาจจะงงๆนิดนึงว่า
เอาตบมือดิตบมือตบมือ
มันมันมายังไง นี่ถ้าถามว่าเรื่องพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีคำถามไหนที่ตอบไม่ได้ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมีเกมมาเล่นกันแต่ก่อนจะไปเล่นเกม เริ่มต้นกันที่ทำไมเราถึงแบบคิดแค่นี้ในการที่ไปเชียร์ลิเวอร์พูลอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มต้นมาจากฟุตบอลโลกฟอง
ยัง
98 คือตอนนั้นน่ะเห็นโอเว่นกับเบคแฮมแต่ยังไม่ติดตามมากตอนนั้น
อืม
อ่าก็ดูมาเรื่อยๆเห็นรู้ว่าโอเว่นมันอยู่ลิเวอร์พูล
อืม
เออ2001อ่าตอนนั้นลิเวอร์พูลได้ triple แชมป์แต่ว่าเป็น triple ถ้วยเล็กๆอะครับ
เฮ้ย
อ่า
เสียงอ่อยด้วย
เออเสียงเสียงเบาด้วยเสียงเบาด้วยก็ดูมาเรื่อยแล้วมาปี
เฮ้ยน่ารักน่ารักว่ะ
2005 ก็ได้แชมเปี้ยนลีกเริ่มปี 2005เนี่ยเริ่มจริงจังแล้ว
ก็คือตามแบบ
ใช่เหนียวแน่นเลยตั้งแต่ตอนนั้นมาเลยครับออกตัวไปก่อนเลย
อืมอ่ะ นัดเนี่ย เป็นเพื่อนกับผมตั้งแต่มอต้นเลยรู้เลยว่าตามลิเวอร์พูลมาอย่างยาวนานเล่านิดนึงว่ามันเริ่มต้นยังไง
ใช่ครับ มันเริ่มต้นจากเมื่อก่อนมันไม่มีฟุตบอลมันเราจะดูอะเนาะมัน
เออยุคเราแม่งยากนะ
มันไม่มีถ่ายทอดสด มันจะเป็นเทปเอาเอามาถ่ายแล้วมีอยู่วันหนึ่งผมปั่นจักรยานผ่านปั่นจักรยานเล่นนี่แหละ
เอออ่า
ผ่านหน้าร้านกับข้าวอยู่ร้านหนึ่ง
อืม
คนมุงกันเต็มร้านเลย
ดูบอลแหละ
ดูบอล <laughs> ดูบอลโหแต่คนดูเยอะมากผมก็เลยต่อจักรยานดูจำได้ว่าวันนั้นอะที่ที่เขาเอาเทปมาถ่ายมันเป็นแดงเดือดแมนยูเขายิงนำก่อนสุดท้ายแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลพลิกกลับมาชนะ วันนั้นน่ะแม่งมีนักเตะอยู่คนหนึ่งเก่งมาก
อืม
ซึ่งแบบเห็นแล้วแบบโหแม่งเก่งจริงก็คือไมเคิลโอเว่นเราก็เลยติดตามลิเวอร์พูลมาเนี่ยเริ่มต้นจากไมเคิลโอเว่นเลย
อืม
ครับ ก็น่าจะสักปห้านะ
สำหรับเรายังไงครับ หมายถึงว่ามานั่งตรงนี้ได้ยังไง
มันเริ่มต้นอย่างนี้ตอนเด็กๆแถวบ้านน่ะ
อ่า
ตอนนั้นมันจะมีทีมใหญ่ๆก็จะมีแมนยูกับลิเวอร์พูล
อืม อ่าแน่นอนอืม
นะสมัยเด็กอ่ะมันมีแมนยูลิเวอร์พูลแล้วทีนี้คนแถวบ้านเชียร์แมนยูกันเยอะมาก
อ่า
เวลาดูบอลแต่ละทีนะแม่งจะเฮเสียงดังตลอด
อืม
แล้วตอนนั้นเราเด็กไงแต่เราก็ไม่ได้ดูบอลนะ แต่คือเราเราเสียงมันเสียงดังแล้วเรารู้สึกรำคาญ
อืม อ๋อ
เราก็เลยเรียกว่าไม่ชอบแมนยู
อ๋อ
อ่าก็เริ่มไม่ชอบแมนยูอย่างนี้
อ๋อนี่พี่เจอเรา
แล้ว
ที่มา
แล้วทีเนี้ยเราก็เลยแบบว่า
เจอกับเรา
ตอนนั้นยังไม่รู้จักเชลซี
อืม
อะไรวะที่มันอยู่ตรงข้ามกับแมนยู
อ๋อ
ลิเวอร์พูลถ้ามีแมนยูอย่างเงี้ยเอ้ยเราเชียร์ลิเวอร์พูลอย่างงี้อ่า
อ่า อ่าอยากให้แบบพูดถึงฤดูกาลที่แล้วหน่อย
อันนี้คือถามลิเวอร์พูลหรือถามเชลซีเพราะเชลซีมันจะเจ็บกว่าเรานะ
เอาเชลซีก่อนแล้วกัน
เอ อ
เรียกว่ายุคเปลี่ยนผ่าน
หนักกว่าหนักกว่าฤดูกาลที่แล้วอีก
ก็มันนักเตะมันแก่หมดแล้วอะแล้วการซื้อเสริมมันเสริมเสริมแต่เด็กอะ
อืม อืม
มันมันไม่ได้มีแบบ big name เข้ามา มันก็มันก็ต้องเปลี่ยนผ่านแหละก็เรื่องปกติวัฏจักรของทุกอย่าง
อืม ก็คือมันมัน peak มาระดับหนึ่งแล้ว
มันพีคอ่าใช่
แล้วก็ถึงจุดที่ต้องหมุน
ใช่
โอเค เข้าสู่เกม เดี๋ยวเราไปฟังกติกากันก่อน
กติกา ผู้เล่นทุกคนจะมีเหรียญเพื่อเล่นเกมคนละ 30,000 เหรียญ โดยที่เริ่มเกมผู้เล่นทุกคนจะได้ไพ่คนละ 3 ใบ เริ่มเกมผู้เล่นจะสามารถเลือกได้ว่าจะสู้หรือจะหมอบ หากเลือกเล่นจะต้องลงเดิมพันเหรียญเพื่อแย่งกันตอบคำถาม โดยเริ่มต้นที่ 1,000 เหรียญขึ้นไป หากเกิดการสู้กันเกิดขึ้นไพ่ในมือใครมีแต้มเหนือกว่า ผู้เล่นคนนั้นจะได้ตอบคำถาม หากตอบถูกทั้งหมดจะได้รับเหรียญทั้งหมดไป แต่ถ้าหากตอบผิดเหรียญทั้งหมดจะโดนยึดเข้าส่วนกลาง เล่นกัน 5 รอบ หากมีใครที่เหรียญหมดก่อน ผู้เล่นจะต้องออกจากเกมในทันที และผู้เล่นที่มีเหรียญมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะไป
อ่านี่ก็คือกติกาของเราครับ
อ๋อ
โอ้โหที่ใหญ่มาก
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นเริ่มเกมแรกนะครับ กติกาก็เป็นอย่างที่บอก เพราะฉะนั้นหมูแจก มึงลุ้นเหมือนไปอ่ะเอาแบบลุ้นไม่ต้องจริงจังขนาดนั้น
อืม
เอาเอาลืมลืม
ก็ได้ อ่ะ พร้อมเริ่มที่แก๊ปก่อนห้าพัน
อ่าไป
โห
หาตามยังตาม
ใจถึงยังวะอ่ะห้าพันก็ห้าพัน
เลยว่าไม่มั่นใจ
ได้เหรอ ไปเลยจ้ะหนึ่งหมื่น
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเอาเอาตาม
เออ
ขอตามไปดู ขอตามไปดู
แหมเชลซีไม่ไหนล่ะอ่าตามมา
อ่ามา
โอเค เปิดไพ่ทีละคนนะครับ
เปิดไพ่ อืม
อ่าเริ่มที่แก๊ปก่อน
โห
เออ
หยาบจัดเลยเก้าแต้ม
อ่าไอ้นัทได้ตอบคำถามของนัทคำถามแรกนะครับเป็นคำถามสองโพแดงคำถามแรกนะครับ
น่าจะได้นะถ้าไม่ยากอ่ะ
ถามว่าผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนปัจจุบันคือใคร
เจอร์เกนคล็อปเนี่ยครับ
มาโน่โพกิ้งหรือเปล่า
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับคำถามต่อไปคำถามที่ 8 ดอกจิกสโมสรสุดท้ายของชาบี้อลอนโซ
รู้ เหรียญทุกดอก
อดีตนักเตะลิเวอร์พูลก่อนแขวนสตั๊ดคือ
บาเยิร์นมิวนิก
ชัวร์เปล่า
น่าจะชัวร์นะ
มึงคิดดีๆใช่เปล่า
ชัวร์ชัวร์ชัวร์บาเยิร์นมิวนิกป่ะ
ถูกต้องครับ
อืม
สุดยอด
แล้วก็คำถาม 9 ดอกจิกคำถามนี้นักเตะลิเวอร์พูลที่รับปลอกแขนกัปตันทีมต่อจากสตีเวนเจอราร์ดคือใคร
จอร์แดนเฮนเดอร์สัน
จอร์แดนเฮนเดอร์สันเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เออมันยากอะไรคำถามอย่างนี้นอนยุบเลยดิ
ผมว่าผมคิดคำถามมายากแล้วเนี่ย โอเค ถ้างั้นคำถามนี้มูลค่า 30,000 บาทเป็นของพี่นัทครับ
อ่า ขอบคุณครับ
โอเค รอบต่อไป อ่ะ เริ่มที่ทีนี้นัดก่อน
อ่ะ
โอ้โห
เมื่อกี้เรามีทุน เราใส่ไปเลยสามหมื่น
นี่ โอ้โหแล้วใครจะถามมึงอ่ะ
เฮ้ยสองหมื่น เอาหมื่นห้าก็ได้หมื่นห้า
จบเลยแค่เนี้ย
จบเลย จบเลย
เออ กูจบเลยหมอบ
เหรอ
เอามามามาตาม
หมอบ
เอามา
แต่มึงไม่คิดถึงหน้าไพ่ตัวเองเลยเหรอ
ตอบได้อยู่แล้วแหละโถ
นี่
อืม ดูหน้าไพ่ก่อน
บอด
บอด อันเนี้ยเหมือนเหมือนอยากออกจากเกม
อ่ะ
<laughs> โอเคคำถามของนัด เริ่มที่ 3 ดอกจิกก่อนครับ ผู้จัดการทีมคนใดที่นำลิเวอร์พูลคว้าแชมเปี้ยนลีกได้ในปี 2000
อยากได้อยากได้
เพิ่งพูดไปเมื่อต้นรายการ
อยากได้
2005
ราฟาเบนิเตซ
ถูกต้องครับคำถามต่อไปคำถาม 5 โพธิ์ดำใครคือผู้เล่นลิเวอร์พูลที่มีค่าตัวย้ายเข้านะครับ ย้ายเข้าคือซื้อเข้านะ
โอ้นี่ยาก
สูงที่สุดของสโมสร
แพงหมดเลยนะสี่ตัวเนี้ยแพงหมดเลย
เลยอะ เออ เวอร์จิลฟานไดค์ผมจำได้ว่านูนเยสหกสิบ
เฮ้ย คิดดีๆนะ
เฮ้ยฟานไดค์
คำตอบที่ผิดนะครับคำตอบก็คือดาร์วินนูนเยส
ครับผม
85 ล้านปอนด์
เออได้ตอบแล้วแหละ
เท่าไหร่นะห้าพันเหรอ
เออฮะพอแล้วไม่ต้องเปลี่ยนพูดแล้วเออ
อ่ะไป สักหน่อยสิเอฟ เฮ้ย all in เฮ้ย
เฮ้ย
all in เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
all in all in
เฮ้ย
กู all in แล้วกลัวเขาหมอบไป
อืม
อ๋อเออ
อะไรที่เรียกว่าแต้มแล้ว
อ่าโอเคมา
ทุ่ง all in ไปแล้วไง
เก้าแต้มพอมา
อืม
บอด
โอ้ใจถึงนะด้วย
คำถาม ข้อที่สองข้าวหลามตัด ชุดเหย้าของลิเวอร์พูลอย่าตอบสีน้ำเงินนะ ชุดเหย้าของลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้สีอะไรครับ
เชลซี โอ้ทำ
ก็ตอนแรกกูจะตอบแล้วแต่มึงบอกฤดูกาลนี้ถึงเอ๊ะ
ทำคิดด้วยอ่ะ
คิดหนักเลย
มันปกติชุดเหย้ามีเปลี่ยนสีด้วยเหรอวะอ๋อไม่มีไม่มี
ไม่ไม่น่า
สีแดงครับ เออ
ถูกต้องครับคำถามต่อไปนะครับคำถามข้อที่ 7 โพธิ์แดง
โหโหอย่างยากเลย
ผู้เล่นสองคน
ผู้เล่นสองคนใดนะครับที่รู้จักกันในชื่อดูโอแอนฟิลแลบ
แอนฟิลด์
แรป
มีใบ
แรปแร
ไงแบบของ
ไหมมีใบไหมวะ
ปของอะแรปของอะ
กับกับกับแร
แล้วของ
มีมีของอยู่ใส่ตู้เย็นอะ
ปของ
เออ
เออก็แรปไป
มันต้องเดาแล้วถึงจังหวะเนี้ย
มาเน่ซาร่าอะ
เมื่อกี้ตอบว่าเป็น
ซาร่ามา
ซาร่าซา
ซา
เน่
ร่า
ร่ากับมาเน่ผิดครับคำตอบที่ถูกคืออะไรครับ จอห์นบาร์เนอร์กับเคกจอห์นสโตน
อันเนี้ยมึงควรมาอยู่ไปคิงดอก
มึงเอาคำถามที่มึง
โพดำ
เอ้าเหรอกูว่า
เองเองเลย
เออ
มันง่ายมากเลยนะ
มึงควรอยู่คิงโ
ลองลองลองคำถามสุดท้ายหน่อยอันนี้คำถามที่แบบจะได้รู้ว่าเอ๊ะถ้าพอไปถึงคำถามคิงอะแม่งยากแค่ไหน
เอาละ มาครับ
อ่าโอเคอ๋อนี่ฉลามคิงเลยเหรอ
ถ้าถ้าเจ็ดจะขนาดนี้แล้วคิงจะขนาดไหน
คิงข้าวหลามตัด
คิงฉลามตัด
นี่คือเส้นทางชีวิตค้าแข้งของนักเตะลิเวอร์พูลคนใด
อืม
เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ ย้ายไปลิเวอร์พูลย้ายไปเชลซี ย้ายไปอาร์เซนอลแล้วก็กลับไปเวสต์แฮม คนนี้ง่ายมาก
เบนายูน
ใช่
เออ
อ้าว
เบซี่เวนายูนเออ
ได้เหรอ
เออ
แต่ว่าตอบผิดไปแล้วข้อนึงไง
เอาไปเลยครับ
อ่าโอ้โห
โอ้ โห
โอ้เสียดายอะ เริ่มที่ F
โอ้โหหยาบ
ห้าพัน
โอ้โห
กูมีห้าพันมึงจะลงเท่าไหร่กัน
ห้าพันแล้วเอามา
เออ ให้คนหนึ่งก็ได้เล่นบ้าง
นี่ก็ใจสู้เนาะ อะ นัด
แต้มเดียว
แต้มเดียวสองแต้ม
เฮ้ยสามแต้มเว้ย
โอ้โห
เฮ้ย โอ้ย ได้ตอบสักที
โอ้ ย
ตอบมาที
ดีใจด้วยเว้ยโอ้ก็ก็ก็เดือดก็เดือดอยู่นะ
จะทำยากด้วย
ก็เดือดอยู่นะคำถามอ่ะ
เริ่มจากข้อง่ายไปก่อนนะครับสามโพธิ์ดำอย่างสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลนะครับ ก่อตั้งในปีคริสตศักราชนะ
อ่าฮะ
ใด
ต้องมาอะไรกูคิดเลขคิดเลขอีกเออ
เครื่องคิดเลขมานั่งบวก
ด้วยบวกอีกหนึ่งแปดเก้าสองครับ
หนึ่งแปดเก้าสองคำตอบนี้ ถูกต้องครับ
ถ้ากูได้กูก็ตายอะ
คำถามข้อที่ 10ข้าวหลามตัดถามว่า นักเตะลิเวอร์พูลที่ยิงตีเสมอนัดชิงยูฟ่า 2005 ที่อิสตันบูลคือ
ตีเสมอ
ตีเสมอ
สามสาม
ไม่ทำไม่ใช่ทำสาม
3-3
ชาบี้อลอนโซ
ถูกต้องครับนี่อะเรามาดูกันว่าในหมวดแจ็คนะครับ จะมีคำถามยากอะไรเป็นแจ็คดอกจิก นี่คือไทม์ไลน์การเล่นฟุตบอลอาชีพของนักเตะคนใด
โอ้ยง่าย ง่ายง่าย
อินเตอร์มิลาน
โอเค
โอ้ยนี่เขาเขาโอเคแล้วไงเขาดูแล้วเออ
เอ้ ย
ฟิลิเป้ คูตินโยครับ
ฟิลิปเป้คนเดียวถูกต้องครับ พี่เอฟจะได้ไปเพิ่มไปอีกหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ยืดตังค์เพิ่มไหม อู้
สมหวังสมหวังกูแล้วสมหวังกูแล้ว
มึงจะเก็บชีพ
เท่าไหร่เนี่ย
ขอกินไปเลย
ไว้ทำบุญเหรอไอ้สัส
มึงจะเก็บไปทำอะไร
มึงเก็บชีพไปทำบุญกันเหรอ
เอาไป
หกแต้ม
เจ็ดแต้ม
โอ้ยเฮียรอบนี้ถ้าสมมติว่าใครตอบของตัวเองได้ทั้ง 3 ข้อ
เออ
ถือว่าชนะไปเลย 7 ดอกจิกสโมสรลิเวอร์พูล
โอ้โห
โอ้โหไอ้
คว้าแชมป์
โอ้โห
ถ้วยยุโรปครั้งแรกในปีใด
โอ้โห
ลึกด้วยลึกลึก
อันเนี้ย อันเนี้ยควรเองดูเองดูเอง
ลึกด้วย
แม่กูเมื่อกี้กูพูดมึงเรียงลำดับ
อืม
เอาเป็นนะ
ผิดนะเจ็บ
กูเพิ่งเชียร์ตอนป .5 ไอ้เหี้ยบอกมาเนี่ยเพิ่งเชียร์ตอนป .5
หนึ่งเก้าน่าจะยุคสักหกศูนย์นะหนึ่งเก้าหกเจ็ดแล้วกัน
ผิดคำตอบที่ถูกก็คือ 1977 โอ้
ก็ผิดแหละ เออ
เฮ้ย
โหผิดไป 10 ปี
ไม่มันมันเป็นช่วงผู้จัดการทีมของบอบเบสลี่มั้ง
อ่า โอ้อ่าลองของ
เออ
F ซึ่งนัดไม่ได้นะ เพราะว่าผิดตั้งแต่ข้อแรก 6 โพธิ์ดำถามว่าสนามเหย้าของลิเวอร์พูลสามารถรองรับความจุได้เท่าไหร่
เฮ้ยไม่ยากอะ
ดีนะมี choice ข้อสามครับห้าหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบสี่
ถูกต้อง
เอ
อืมถ้าไม่มี choice อ่ะข้อต่อไปนะครับ เป็นข้อ 9 โพธิ์แดง นักเตะลิเวอร์พูลคนล่าสุดที่ยิงประตูใส่แมนยูคือใคร
เจ็ดศูนย์เหรอวะ
เจ็ดศูนย์
โรเบโตฟิมิโน
ถูกต้อง ของจริง
แม่
เฮ้
ของจริง
แม่
ย
ไอ้ที่เขาตอบได้
เอิดเลยเอิดเลย
ชิบหาย
อ่ะลองข้อสุดท้ายนะครับ ข้อเอ็ดโพธิ์ดำ
เออมึงดูนี่ก่อนใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งตึงเยอะ
เอ็ดนี่ยากสุด ขอยากสุด นักเตะลิเวอร์พูลที่ดึงรุดฟานนิสเตลรอย ล้มลงในเขตโทษศึกแดงเดือดปี 2003 ปีแรกที่เชียร์ ปีช่วงแรก ๆ
กูดูบอลหนึ่งสองพันหนึ่งไอ้ท่าน
ดูเป็นรอยตอนนั้นกองหลังเป็นใครวะ
คาราเกอร์วะ
ดังคันนี้ดัง
ฮูเปียคาราเกอร์
เฮ้ย
กูเปียคาราเกอร์เซบานอองโชแม่งมีสามคนนะ
เออยุคนั้นน่ะยุคนั้นแหละ
อืม คาราเกอร์ไป
เฮ้ย มึงมึงเอ่ยมาแล้วอ่ะ
เจมี่คาราเกอร์
ตอบว่า ผิดครับ ซามี่คูเปีย
คูเปีย อ๋อ
แมตช์นี้
เราก็จะมีแมตช์นั้นให้ดูครับ ไปดูกันเลย
Solskjaer's got space on the right. He went central to Scholes instead, and he's in towards Van Nistelrooy.
Oh, that could be a penalty.
And it is a penalty.
That is a penalty, yeah.
Hyypiä on Van Nistelrooy inside the first three minutes. Oh, he's off!
Yeah, yeah, yeah. The last.
I didn't think he was the last man. Mike Riley, the referee, did.
โอเค นี่คือเล่นกันสนุกสนาน ถือว่านัดรวมแฟนลิเวอร์พูลนะครับ ทีนี้คำถามของวันนี้ก่อนที่จะจากกันไป อยากถามว่า มองฤดูกาลนี้ของแต่ละทีมอะไว้ยังไงบ้าง
ถือว่าตอนนี้มันโอเคนะ
อืม
อืมจะเสริมมาอยากได้สักกองกลาง แต่ว่าตอนนี้คือมันแม็กอลิสเตอร์อะ
อืม
เหมือนยังไม่เล่นไม่ได้เล่นตำแหน่งที่ถนัดเท่าไหร่
ตัวเองขนาด
อื อืม ถ้ามีตัวกองกลางตัวรับ
เมียมันตก
ดีๆ สักตัวหนึ่งอ่าอย่างเงี้ยแล้วดันแม็กอลิสเตอร์ขึ้นไปอย่างเงี้ย
อืม
น่าจะน่าจะ work จนถึงจบฤดูกาลนะ
ลองลองเออลองจบฤดูกาลคิดว่าน่าจะจบที่อันดับเท่าไหร่
จบฤดูกาลอะคิดว่าแย่งแชมป์กับแมนซีเหลือเหลือสองทีมนะแย่งแชมป์กับแมนซีจริง ๆ ปีนี้นะ หวังแชมป์
จริงอยากเติมแบ็คนะ แบ็คซ้ายขวาเลย
แบ็ค
ปีนี้น่าจบที่สามในลีก
ทำไมไม่ไปแชมป์เลยเหรอ
ไม่ไม่ถึงแชมป์หรอก แต่เพราะว่า คิดแต่คิดว่าคงได้ถ้วยบอลถ้วยบอลถ้วย
อืม
อ่า
สักถ้วยหนึ่ง
ได้สัก
อ่ะ
ต้องแบบอ่ะเชลซีป่ะ
เชลซี
ซีแล้วกัน
ถึง top four ไหมอะ
อยากเปลี่ยนทีมเชียร์ไหม
ตัวผู้เล่นคงไม่เติมแล้วเพราะใช้ตังค์ไปเยอะแล้ว
จะบอกว่าเปลี่ยนเจ้าของ
แต่เจ้าของนั้นยิ่งยากกว่าอ่าก็เล่นให้มันเข้าฟอร์มเข้าทีมมันสักทีนึง
เออ
อ่า
เพราะว่าตอนนี้มันแบบตัง
มันก็แต่จริงๆมันก็ดีหมดแล้วนะ
ตังตัง
ตัวไหนดี
ดีนะโค้ชโค้ชก็ดี
มันตัวตัวผู้เล่นแต่ละคนอ่ะ
โปรโมชิเต
นักเตะ
มันดีหมด
โน่นะ
ก็ดีนะ
โค้ชดีตัวผู้เล่น
แต่โค้ชเนี่ยชอบมากเลยนะตัวนี้ชอบตั้งแต่แม่งอยู่สเปอร์แล้ว
เออ
เออแต่โปรเชติโน่มันก็โอเคแล้วนะ
เออโปเชตติโน่ดีแต่ตัวผู้เล่นแต่ละคนคือแบบแม่งถ้าเล่น
อืม
แต่มันเหมือนมันยังไม่ลง
ถ้าเล่นคนเดียวอ่ะ
ไม่ต้องล็อกใช่
อืม
ถ้ามึงเล่นบอลชายเดี่ยวอ่ะมึงไปเลย
อ่า
สำรองก็ดี
ไปเถอะ
ได้ไปแชมเปี้ยนลีกไหม
เฮ้ย เอาให้เกินยี่สิบก่อน
ถ้าถ้า ถ้า
เอาเอาเอาให้เกินจบให้เกินก่อนไหม
ยังเหลืออีกหลายแมตช์
อ
อ่
เอ่
า
าอ่า
ออันดับสี่ไปไปแชมเปี้ยนลีกได้
สี่ อืมโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ถือว่าเป็นการแบบมาสังสรรค์ปาร์ตี้สำหรับแฟนบอลนะครับเพื่อรอดูบอลในนัดถัดไป
ครับ
ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ฝากกด Subscribe ด้านล่างนี้ด้วยนะและถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อน See you again อยู่ในคลิปครับ บายครับ
ดีครับ